สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนกลับมาอีกครั้งนะคะ กับการรีวิวหนังในช่องของ Entertain Channel นะคะ วันนี้มากับหนังที่เพิ่งเข้าฉายในวันศุกร์ที่ สี่ กันยายนเลยนะ เราก็ไปดูกัน
ครับ
ตั้งแต่รอบแรก
รอบแรก ๆ
ใช่ดูกันตั้งแต่เช้า
ใช่ ของของ โรงที่ผมดูมีตั้งแต่รอบ สิบ โมงแน่ะ
ค่ะ
ห้างเปิดก็มาเลย
อืม แล้วคนเยอะนะ
รอบนั้นตรงนั้นคนนั้นคนจะเยอะเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมรอบ รอบที่ผมดู สิบเอ็ดโมงห้าสิบ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่
ใช่ รอบที่ดู
ครับ
สิบเอ็ดโมงยี่สิบ ก็เราดูกันคนคนละที่นะคะก็เยอะเยอะนะคะ
คนละที่ คนละที่ครับ
ฉะนั้นก็คิดว่ารายได้หนังเนี่ยคงคงจะเก็บได้ที่ดีในจำนวนจำนวนไม่น้อยนะคะ
อา ครับผม
อ่ะมาพูดถึงตัวหนังก่อน
นั่นก็คือหนังเรื่อง Mulan ยังไม่ได้บอกเลย
เอาเหรอเรายังไม่ได้บอก <laughs> โอเค
เออเรายังไม่ได้บอกเลย เราไปดู Mulan กันนะครับไปดูเรื่อง
โอเค
Mulan นะครับซึ่งเรื่องตั้งต้นเนี่ยเป็นเรื่อง
ค่ะ
Ballad of ฮัว Mulan นะครับ เป็นเป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานของจีน
ค่ะ
แล้วก็
อือฮึ
ถูกดิสนีย์มาทำเป็นแอนิเมชันมาแล้วเมื่อประมาณปียุค เก้าสิบ เนาะใช่ไหม เก้าสิบ หรือ แปดสิบ
จำปีไม่ได้อ่ะค่ะ
เออ ประมาณแบบ
แล้วก็
อ่า เก้าสิบ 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 นะฮะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเอามาของดิสนีย์นะคะเอาเขาเรียกว่ารีเมคมาจากงานการ์ตูนของตัวเอง
อ่า จากการ์ตูนตัวเอง ครับผม
ทีนี้พูดถึงตัวหนัง
อืม
ต้องบอกเลยว่าเหมือนชื่อคลิปที่ตั้งอะค่ะว่ามันเป็นหนังที่ดูเพลินนะ
อืม
แล้วก็ดูสนุกในระดับหนึ่งแต่ในความดูเพลินมันเนี่ย
ครับ
เราจะรู้สึกว่าหนังมันมีความอีหลักอีเหลื่อ
คือมัน คือมันไปไม่สุดอะ มันจะมา
มันไม่สุดสักทาง
ถามสักทางหนึ่งนะครับ แต่คือว่าเรื่องราวก็ถ้าเกิดใครดูแอนิเมชันก็น่าจะจำกันได้ คือเรื่องราวของครอบครัวตระกูลฮัว
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นจีนเกิดถูกลุกราน
ลุกลาน
ลุกรานมาก็จะก็
ค่ะ
ก็มีการเกณฑ์ทหารให้ทุกครอบครัวส่ง
ต้องเกณฑ์
อ่า
ส่งตัวแทนหนึ่งคนเป็นชายนะคะ
ลูกๆลูกตกแทนหนึ่งคนไปรบนะฮะ
แต่ว่าบ้านของตระกูลฮัวเนี่ยคือมีแต่ลูกสาวซึ่งในหนังเนี่ยคือถ้าเป็นงานแอนิเมชันเนี่ยเขาจะมีแค่ลูกสาวคนเดียว
อ่ะ ครับผม ครับ
แต่ทีนี้คือพอมาเป็นงานที่ใช้คนแสดงที่เราได้ดูกันเนี่ยก็คือเขาจะเป็นลูกสาวสองคน
ฮะ ครับ
นะคะ ก็สุดท้ายก็คือพ่อเนี่ยคือเคยเป็นทหารเก่ามาก่อน เคยไปร่วมรบมาแล้วแต่ว่าปัจจุบันก็คืออายุเยอะแล้วก็มีปัญหาเรื่องขาเนี่ยคือพิการ
อืม ครับผม แล้วก็ ขาอ่ะครับผม อืม
ด้วยนะ สุดท้ายนางเอกก็เลย
ก็เลยตัดสินใจชิง
ใช่
ชิง ชิง
แอบ
อ่า ชิงหนี
ขโมยดาบขโมยชุดเกราะอะไรทุกอย่างเนี่ยคือไปรบแทนพ่อ
ขโมยดาบขโมยชุดไปไปรบแทนเลยครับผม
เรื่องก็จะเป็นประมาณนี้แล้วสุดท้ายก็เอ่อรบชนะหรืออะไรได้อวยตำแหน่ง
อา ก็ก็ เอ่อ นางเองนางก็ต้องปกปิดนะครับเพราะว่าคือการที่ผู้หญิงไปรบเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องผิดร้ายแรงในวัฒนธรรมจีนใน
อ่า ใช่
ใน ในเรื่องนะฮะ
ค่ะคือผู้หญิงเนี่ยมีหน้าที่ที่จะรักษาเกียรติของครอบครัวได้ด้วยการแต่งงาน
ครับผม แต่งงานและเป็นภรรยาที่ดีของ
ใช่
ของ ของสามีใหม่อะไรของสามีอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะส่วนหน้าที่หัวหน้าครอบครัวเรื่องของการรบเนี่ยก็คือเป็นหน้าที่ของผู้ชายผู้หญิงเข้าไปยุ่งไม่ได้
ครับผม ก็มา
อันนี้เราต้องเข้าใจกันก่อนว่ามันเป็นเรื่องของธรรมเนียมของคนจีนนะคะ
ครับผม แล้วแล้วก็ถ้าเกิดไปยุ่งด้วยเนี่ยก็จะกลายทำให้กองทัพเสื่อมเสียด้วย อะไรประมาณแบบนั้นนะฮะ
ใช่ก็จะมีโทษรุนแรงนะคะ
ครับผมนะ
ทีนี้ในความอีหลักอีเหลื่อเนี่ยเราบอกก่อนนะคะว่าเราสองคนดูแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
เอ่อด้วยความที่เราเคยเห็นงานแอนิเมชันเรื่องอื่นๆเนี่ยของดิสนีย์แล้วดิสนีย์เอามาทำเป็นหนังที่ใช้คนแสดงซึ่งเขาเรียกว่า
ครับ
live action นะคะ
ครับ
คือมันก็จะเดินตามงานแอนิเมชันเลย มีเรื่องของความมหัศจรรย์
อะฮะ
มีเรื่องของเพลง
อา
มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเด็กก็จะดูสนุก
ครับ ครับ
เราเองที่เป็นผู้ใหญ่ก็คือเราก็จะสนุกเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นงานแฟนตาซีที่ที่รีเมคมาจากการ์ตูนเราก็จะดูเฮ้ยมันจะทำเหมือนการ์ตูนหรืออะไรหรือเปล่า
อืม ครับ อามันจะมีแตกเรื่องแตกอะไรไปบ้าง ซึ่งบางเรื่องก็แตกแล้วดี
ใช่
อย่าง Aladdin
อลาดินนี่ชอบนะคะ
อืม เออ แล้วอย่างบางเรื่องเนี่ยไม่ได้แตกเรื่อง ไม่ได้ ไม่ได้ปรับเรื่องอะไรมาก แต่คือว่าเอาตัวละ ตัวนักแสดงมาเล่นแล้วทำได้ดี ก็อย่าง Beauty and the Beast เนี่ยจะทำได้ดี
ใช่
หรือว่าอย่าง
ค่ะ
Lion King โอเคว่าเรื่องมันอาจจะแบบว่าไม่ ไม่ ไม่พัฒนาไปจากเดิมไม่เปลี่ยนแต่คือว่ามันก็
ไม่เปลี่ยนเลย
เราก็ยังตื่นตาตื่นใจกับคนเออ
ตื่นตากับเทคนิคเขาเนาะซี
เราก็
จี ที่เขาแบบทำออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมนะ ก็จะมีอารมณ์แบบนั้น แต่คือพอมาเป็น
ค่ะ
Mulan เนี่ย ก็คือความที่เหมือนกับว่ามันจะเหยียบเรือสองแคมนะครับ ก็คือว่าเอา
อืม
จะเอาจากแอนิเมชันมาใช้เต็ม ๆ ก็ไม่ ก็เอามาไม่หมด คือจะทำเป็น Drama ไปเลย เป็นแบบว่าซีเรียสจริงจังไปเลย
อืม
ก็ไม่ลงไปทางนั้น
ค่ะ
ก็คือเพราะในเรื่องเนี่ย คือว่าอย่างที่บอกคือว่าใน ใน ในการทำแอนิเมชันเป็น Live Action ส่วนใหญ่เนี่ย คือจะทำได้ดี แล้วก็อย่างที่เห็นได้ชัดมากคืออย่างโดยเฉพาะ Aladdin จะเห็นได้ชัดคือว่าประเด็นที่หนังต้องการสื่อเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้น อย่าง Aladdin จะพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
คือใคร ใครฟังเพลง A Whole New World นะครับก็จะจำได้ มันจะพูดถึงเรื่องของโลกใบใหม่ที่ผู้ชายผู้หญิงมีสิทธิเท่าเทียมกันทุกคนสามารถนะครับ
อืมอืม
ซึ่ง อ่า ในเรื่องของ Mulan เองตรงนี้ชัดเจน
ค่ะ
คือเป็นตัวละคร balance กันสองตัว ก็คือว่าตัวนางเอกเองก็คือเฟมินิสต์เต็มๆแหละ ผู้หญิงไปรบได้เนี่ยคือเฟมินิสต์แน่นอน
ค่ะ
แล้วก็ตัวโกงเองก็จะมีฝั่งแม่มดซึ่งรับบทโดยกงลี่เนี่ย
อ่าฮะก็มีปมปัญหาอีกที่เหมือนกับว่าไม่เป็นที่ยอมรับมาเนาะ
นางก็ นางก็จะแบบว่าเป็น เป็นผู้หญิงเก่งแต่แบบว่าไม่ ไม่โดน ไม่ ไม่ ผู้ชายแบบไม่ยอมรับ บอกแล้วกลายเป็นว่าความสามารถของเธอเป็นพวกแม่มดไปซะอะไรประมาณอย่างนั้น
ใช่ ค่ะ
แล้วเธอต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าเธอก็ทำได้เหมือนผู้ชายอะไรแบบนี้ด้วยนะ
อืม
ตรงเนี้ยปมตรงนี้ประเด็นตรงเนี้ยผมว่าเก่งชัดเจนแล้วก็แบบว่าถือว่าชัดเจนมาก
มันชัด ใช่
แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าการเรา
เพราะว่าเขาใช้อย่าลืมว่าเขาใช้ผู้กำกับหญิงด้วยนะ
อืม ใช่ เพราะผู้หญิงก็คือน้อง
นิกกี้ใช่ไหม
ที่ทำที่ทำนิกกี้คาโรทำเรื่อง Whale Rider Whale Whale Rider ซึ่ง
ค่ะ
Whale Rider นี่ก็จะ
ค่ะ
จะชิงออสการ์ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเนี่ยชิงออสการ์ด้วย
อืมอืมอืมค่ะ
ก็เป็นหนังนิวซีแลนด์นะครับผมก็
ค่ะ
ก็ถือว่าเรื่องตรงประเด็นน่ะชัดเจนแข็งแรง แต่ปัญหาอยู่ที่เรื่องอย่างที่คุณจิริวัลว่าไว้แหละครับผม
อืม คือมันน่าจะมีปัญหามาตั้งแต่ตอนที่เขาคิดจะนำมาสร้างแล้ว เพราะว่างานแอนิเมชันเรื่อง
อืม
Mulan เนี่ยมันมีปัญหาตั้งแต่ตอนที่ฉายแล้ว คือทางจีนไม่ยอมรับ
ครับ
เพราะว่าเขาติว่าหนึ่งตัวละคร Mulan เนี่ยคือมันมีลักษณะของความเป็นเด็กอเมริกันมากเกินไป
ฮะ ครับ
มันไม่ได้ถ่ายทอดความเป็นเด็กสาวจีนอย่างแท้จริงอะนะคะ
ฮะ
แล้วสองก็คือตัวละครมังกรมูซูเนี่ยซึ่งพากย์เสียงโดยเอ็ดดี้เมอร์ฟี่และเป็นตัวฮาของเรื่องเลยเนี่ยนะ
อืม ครับ
ก็คือเขามองว่าเอามังกรซึ่งเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของจีนเนี่ยมันเล่นจนเละเทะไปหมด
อืม ครับ
ทีนี้พอมาถึงยุคนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าตลาดที่เมืองจีนเนี่ยมันเป็นตลาดเงินก้อนใหญ่มากของหนังฮอลลีวูด
อืม กะ ครับ ฮะ
พอเขาจะสร้างปุ๊บเขาก็ต้องคำนึงถึงข้อนี้
อืม
มันก็เลยทำให้มีการตัดมังกรมูซูออกไป
ครับ
ก่อนเลยเป็นสิ่งแรก
อา ครับ
แล้วสองก็คือตัวละคร
ตัดเรื่อง อภินิหารทั้งหลาย
ใช่แต่ทีนี้พอตัดอภินิหารไปปุ๊บ
อา ครับ
แล้วหันมาทำหนังที่ดูเป็นหนังกำลังภายในของจีนที่ดูจริงจังเนี่ย
อา ครับ
คุณก็ดันไปไม่สุดในแง่ของเนื้อเรื่อง
อา
ทุกอย่างมันดูสรุปจบแบบง่ายดายง่ายดายมากอะนะคะ
ครับ ก็คือจริง ๆคือมันก็ ถ้ามองใน มองในมุมดีนะครับ
อืม
ไอ้การแก้ปัญหาของตัวละครในหนังเนี่ย ก็คล้าย ๆ กับในการ์ตูนเหมือนกันนะ เดินไปบอกความจริงทุกอย่างก็โอเค
อืม
fine จบ แต่ปัญหาคือพอเป็นการ์ตูนน่ะ
ใช่
เราจะมีความรับได้ในเรื่องของความสมเหตุสมผลน่ะง่ายกว่า
อืม เพราะอย่าลืมมันมีความมหัศจรรย์อะไรให้เราให้เรารู้สึกว่า
เพราะ เออใช่ อา
มันก็คืองานมหัศจรรย์น่ะฉะนั้นไอ้ไอ้ความสมเหตุสมผลอะไรทั้งหลายเนี่ยคือมันมันไม่ต้องมีเยอะเราก็รับได้ไง
อา ครับ เอออาเพราะ เพราะอีกอย่างคือเป็นการ์ตูนน่ะ ความสิ ความเราซีเรียสกับมันเออเรา
ซีเรียสอะมันน้อยลง
เราเราจะน้อยลงแต่
แต่อันนี้คือโอ้โหหนังปูทั้งเรื่อง
พอเป็นคน อา
ขนบธรรมเนียมปูทั้งเรื่อง
ครับ อา
คุณธรรมอา
Feminist คุณธรรม เอ่อ ค่วามซื่อสัตย์เกียรติยศศักดิ์ศรี
ความจริงจัง
อะไรเงี้ย
ของผู้คนอะไรอย่างเงี้ย
อา อืม
มันกลายเป็นอ้าวแล้วเรื่องมันสรุปง่าย คนยอมรับกันง่ายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ
มันก็เลยเหมือนกับทำให้เราอ่ะดูจบแล้ว มันมีความอิหลักอิเหลื่อ
งงๆ ใช่ มัน
คือจะไปทางบันเทิงสำหรับเด็ก ซึ่งเราก็จะดูได้ในเรื่องของความมหัศจรรย์ก็ไปไม่ถึงตรงนั้น
ครับ
จะไปแนวจริงจังก็ไม่กล้าที่จะไป เพราะว่าก็ยังห่วงความเป็นหนังเด็กอยู่
อืม
นะคะ
ส่วนหนึ่งที่เห็นได้ชัดถึง ถึงความแบบว่าไม่ ไม่ไปทางไหนสักทาง คือว่าการใส่ตัวละครที่เป็นพวกตลกตามพระตามนางเข้ามาในเรื่องที่อยู่ในก๊วนทหารน่ะน่าจะเห็นได้ชัด
อืม
เพราะว่าคือถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะเอาแบบว่าเดินหน้าไปแบบว่ามี มีโทนจริงจังเป็นหลักเนี่ย คุณตัดทั้งมังกร ตัดทั้งจิ้งหรีด ตัดอะไรพวกนี้ไปแล้วเนี่ย
อืม
คุณก็ไม่ควรเอาพวกนี้มาด้วย เพราะมันทำให้แบบว่า
อืม
มันทำ มันยิ่งทำให้คน remind ไปถึงตัว
การ์ตูนมากขึ้น
ตัวที่เป็นการ์ตูนมากขึ้นอีกอะนะครับผม
แต่มันก็ต้องมีนะ เพราะว่า
จริง ๆ คือถ้ามีได้ก็มีได้ แต่คือว่าก็ไม่ควรจะชูให้มีบท เหมือนมันจะมีบทบาทไง มันจะมีอารมณ์ขัน
อืม
มีอะไร คือ มันก็เลยแบบ
จริงๆอ่ะคือทำไมรู้ป่ะ
อา
ถ้าจะชูขนาดเนี้ย ต้องให้พวกเนี้ยมีบทบาทและสีสันที่เป็นตัวฮามากขึ้น
เออ ใช่ หรือเป็น
เพื่อที่ยังคงลักษณะของความเป็นงานแอนิเมชัน
ใช่
Mulan เอาไว้ เพราะไหนๆก็ไม่มีมูซูแล้วก็คือพวกนี้ก็ต้องเด่นขึ้นมาอีกอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ใช่
แต่คือพวกนี้ก็เหมือนเป็นแบบเบี้ยบ้ายรายทางเป็นเป็นแค่องค์ประกอบที่มันเคยมีในแอนิเมชันเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ย
อา ครับ เออ ก็คือโดยเอามาแล้วก็คืออย่างที่บอก คือมันเลยเห็นได้ชัดว่า คุณไปไม่สุดไง เพราะว่าคุณเอาตัวละครจากแอนิเมชันมาใส่
อืม อืม
แต่คุณก็ไม่ทำให้เขาเป็นแบบแอนิเมชัน ขณะเดียวกันคุณก็ตัดตัวละครจากแอนิเมชันอีกกลุ่มหนึ่งทิ้งไปด้วย
อืม อืม
แล้วคุณก็ไม่สามารถ balance ตรงนี้ให้พอดี มันก็เลยแบบดูแล้วก็แบบ
ค่ะ
เฮ้ย ตกลงคุณจะยังไง แต่คือโดยรวม ๆ มันก็เป็นงานที่ดูสนุกนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ต้องชมว่า นักแสดงเล่นดี โดยเฉพาะหลิวอี้เฟยเนี่ย ผมถือว่าให้ ให้คะแนนแบบว่าถ้าสิบ
ดีเนาะ
ก็ เจ็ด แปด เก้า เลยอะประมาณนั้น
เรื่องคิวบูท่าทางการแสดงก็ก็ดูดีเลยแหละดูสวยเลยแหละนะคะ
คิวบูท่าทางนะ บทสวยก็สวยนะบทสวยก็สวย
อืม
บทที่เธอแบบว่าซีเรียสเธอก็ซีเรียส
อืม
เธอเธอเล่นได้ดีจริงๆนะครับ แล้วก็ตัวประกอบรายรอบก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะฮะแต่คือว่าอย่างที่บอกปัญหาอยู่ที่ว่าเรื่องเนี่ยไม่รู้จะไปทางไหน
ค่ะ อืม ค่ะ
พอมัน มันไปดราม่าไม่สุด เราก็ไม่ได้ไป เรา เราไม่อินกับเรื่อง พอจะไม่แบบว่าหรรษาแบบเต็มที่แบบการ์ตูนก็ดันไม่
อืม
ไม่ไปไม่ทางนั้นอีกเออ
อ่าใช่ค่ะ
ก็คือนี่คือตัวอย่างอันนึงของ ของการทำงานที่แบบว่าจับปลาสองมืออะ มัน มัน มันจะไม่ มันจะ มันจะไม่ ไม่ ไม่ balance กันได้ดีนักเท่าไหร่ หาได้ยากนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกเลยว่าเมื่อกี้ยังคุยกับคุณสิริวัลก่อนที่จะถ่ายเทปรายการนี่ก็เลยบอกว่าเออ ตรงนี้ต้องยกเครดิตให้กายริชชี่อลาดิน
อืมอันนั้นคือทำดีจริง
เพราะอย่างตอนอลาดินอลาดินนี่คือต้องบอกว่าผมปรมาสไว้เลยแบบไปเห็นแบบโหดูตัวอย่างเจอ
ๆใช่ตัวอย่างอ่ะคือ
วิลสมิธตัวอย่างแบบ
ไม่ได้ทำให้เราอยากดูเลยนะอลาดินเนี่ย
น่า น่าขยะแขยงใช้คำว่า disgusting ได้เลยนะน่าขยะแขยงเลยนะผม
โอ้ยขนาดนั้นเลยโอ้โห
เพราะเห็นแบบว่าโหหรือว่าตัวอย่างแบบมานะเป็นอลาดินจะ
ตัวอย่างเขาทำไม่ดีนะ
แล้วและตบท้ายด้วยหน้าของวิลสมิธมาเต็มๆไงตัวอย่างแรกจะได้ไหม
อ่า
แบบเฮ้ยอะไรวะแบบคือเราช็อกแล้วไง
ไม่แล้วเราก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าวิลสมิธเนี่ยคงเล่นเวอร์วัง
เออแต่คือพอเออพอจริงๆเขาก็เติมความเป็นของตัวเองได้แล้วก็
บ้าบออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อืม
มันก็มีการดัดปรงดัดแปลงเรื่องที่แบบเออมันดูดีด้วยอะไรด้วยครับตัวอย่างอลาดินน่ะข้อเสียไหนๆก็พูดถึงก็ย้อนมาคือตัวจัฟฟ้าเนี่ยตัวร้ายเนี่ยไม่น่ากลัว
ค่ะ อืม
นั่นคือข้อเสียของอลาดินอันเดียวเลยคือตัวร้ายมันต้องดูแบบนั้นมันอย่างแต่ในใน Mulan เนี่ย
ค่ะ แต่ในไอตัว Mulan เนี่ยผู้ร้ายดีนะ
เนี่ยเจสันสกอตลีดีนะกงลี่ก็ดีอยู่นะกงลี่ดีอืม
คือต้องบอกก่อนบอกว่าบุคลิกของเขาอ่ะคือเขาทำมาเหมือนแอนิเมชันเลยนะ
ครับ
แต่พอมันเป็นมาเป็นคนจริงแล้วมันมีความน่ากลัวมัน
มันมีมิติด้วยนะ
มีความดุดันน่ะอืม
ใช่มันมันไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเป็นดูดูโหดเหี้ยมเพียงมิติเดียวนะครับ
หลังจากเขาหายไปนานแล้วนะเราไม่เห็นเขาเออมาเล่นคือถือ
อืม อดีตทาซานเลยนะน่ะอดีตทาซานนะครับเจสันสกอตลีเออครับผม
<laughs> นะคะแต่ว่ามีความแตกต่างนะระหว่างหนังหนังกับแอนิเมชันเพราะอย่างน้อยตัวละครพระเอกเนี่ยคือจากเดิมเนี่ยคือเป็นตัวเดียวก็คือเป็นแม่ทัพ
อ่า ฮะ ครับ ครับ
แล้วก็มีความความรักกับนางเอกใช่ป่ะปิ๊งปัง
ฮะ ฮะ
โดยที่ไม่รู้ว่านางเอกเป็นผู้หญิงอะแหละแต่ว่าคือในหนังเนี่ยเขาแตกเป็นสองตัวนะคะใน Mulan เนี่ยก็คือแม่ทัพก็เป็นดอนนี่เยนไปนะคะในขณะที่ตัวพระเอกเนี่ยก็จะกลายเป็นเพื่อนทหารพลทหารด้วยกันที่ฝึกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ อ่า ครับ อ่า เออปัญหาด้วยกันครับผมอ่าครับผมก็แล้ว
รับบทโดยอะไรนะโยโยซอนอัน
อืม
เป็นเป็นดาราเอ่อเอ่อเป็นมาเก๊า
เกาหลีเหรอ มักอ๋อ
เป็นเชื้อสายมาเก๊านะคะ
อ่าครับผม
หน้าคนนี้เขาจะดูแปลกๆค่ะหน้าเขาเหมือนพี่ต้อยบอกว่าหน้าหน้าเขาเคาะการ์ตูนมาเลย
ดูแล้วผมเห็นแล้วนึกถึงการ์ตูนเลยตัวการ์ตูนเลยหน้าบล็อกเดียวเลยเบ้าเบ้ามาเลยฮะ
แต่ว่าดิฉันน่ะดูอ่ะคือรู้ว่าหน้าเขาเหมือนการ์ตูนนะแต่รู้สึกว่าหน้าเขาอ่ะมันเหมือนผ่านคอมพิวเตอร์กราฟิกมา
อ่า อ่ะ
<laughs> คือบอกไม่ถูก
เออ
มัน
คืออารมณ์ อารมณ์หล่อด้วย Photoshop อย่างเงี้ยเหรอครับ?เออ
เออประมาณเหมือนจริงๆนะ คือน่าจะเป็นด้วยเรื่องของการแต่งหน้าที่แบบเหมือนกับเขาเน้นคมเน้นเงาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วหน้าเขาคงแบบมีเรื่องของโหนกคิ้ว
อา ครับผม
มีเรื่องของจมูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รู้สึกเหมือนแบบ เอ้ย มันเป็นภาพกราฟิกเปล่าวะ <laughs> อะไรเงี้ย
อา
เออ
ครับ
แต่ว่า อ่ะ สรุปคือ Mulan นะคะ ไปดูได้เพลินๆเพียงแต่ว่าอย่างที่บอก
ครับ
ถ้า ถ้าเด็กไปดูดิฉันก็ว่ามันก็ยังขาดสีสันที่จะทำให้เด็กเฮฮา
อืม
คืออย่าลืมว่าเด็กเนี่ยถ้าดูการ์ตูนดิสนีย์เนี่ยสิ่งที่เราจะได้จากเห็นจากเด็กคือเสียงหัวเราะ
ก็คือ
แต่มาดูอันเนี้ย
อารมณ์ขันมันไม่ได้เออพูดง่าย
มันอาจจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ๆคืออารมณ์ขันมันไม่ได้อารมณ์ขันมันไม่ได้
ค่ะ สำหรับผู้ใหญ่ดูก็เพลินๆเหมือนกัน
ก็
แต่ว่าในเรื่องของความฟินหลังจากที่เราดูเนี่ยความเต็มอิ่ม
เออ ครับ ครับ
ที่จะได้จากงานที่เป็นรีเมคของดิสนีย์เนี่ย
อา
มันมันยังไม่ไม่ไม่ถึงขั้นอะ
อา ใช่ครับแล้วก็ถือว่าเป็นงานที่
ว่างั้นนะคะ
ถ้ามองถึงเรื่องทุนสร้างทุนอะไรเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ไม่ ไม่สมราคาเท่าไรนะ
อืม
อืม ไม่สมราคาเท่าไรแต่
แล้วที่เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาเพื่อให้เรารอคอยเนี่ย
เออ
เราก็ต้องคิดว่ามันต้อง
อา มันต้องมั่นใจมากนะ
นะ
แต่ปรากฏว่าตอนนี้ก็ดูแล้วก็
ค่ะ
อืม ก็นะ
เอาเป็นว่า
ครับ
ไปดูกันเพลินๆ
ไปดูได้เพลิน ๆ น่ะ แต่แบบว่าอย่าไปแบบ
ค่ะ
โอ้โฮ
อย่าไปตั้งความหวังมากอืม
มันมันจะประทับใจมันจะสนุกแบบเหมือนสมัยเราดู ดูแอนิเมชัน ยังครับ
ค่ะ
ยัง เพราะว่าอย่างที่บอกคือว่า
ค่ะ
มันอิหลักอิเหลื่อ หรือประดักประเดิด หรือลักกะหลั่นน่ะ แล้วแต่จะใช้คำพูด พูดที่ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลหมายถึงว่า คุณไปไม่สุดสักทาง อะไรประมาณอย่างนั้นนั่นแหละครับผมนะครับครับผม
ประมาณอย่างนั้นค่ะอ่ะ คลิปนี้ก็เท่าฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้กับคลิปของเราด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าน่าจะเป็นหนังไทย
ก็จะมีเกมเมอร์เกมแม่เกมเมอร์เกมแม่นะครับผม
เกมเมอร์เกมแม่นะคะอ่ะสำหรับคลิป Mulan งานดูเพลินๆบนความอีหลักอีเหลื่อก็ลากันไปเท่านี้ค่ะ
อืม
พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ